ท่าน บังสุดท้ายของประจำปี 2558 เวลา 17:09 น.นะครับ อันนี้เวลา 17:09 น.หมุนแล้ว ขึ้นแล้วครับ โอ้โห เอาระวังนะครับถอยมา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 ดูบั้งไฟครับดูบั้งไฟ ดูบั้งไฟดูบั้งไฟ
โอ้เสียบเลยครับ
โอ้เสียบโหเกเด้
ระเบิดได้เลยนะ
โอ้
นอนดีๆระเบิดอีก
คือโตเวลาเพิ่นมีได้เนาะ ผู้ตายเนี่ยเท่าเฮานะ ลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อคันเว้าเผลอไปกะผิดพลาดก็ต้องขอกราบอภัยพี่น้อง ทุกท่านนะครับเพื่อความสนุกสนานในการจุด คำเว้าคำจาบางคำอาจจะมีชื่อเจอพี่น้องกับเมียวาเผลอนะครับเด้อขอโทษขออภัยขอบคุณทุกท่านขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน ขอบคุณเจ้าของที่ไร่ที่นาทุกท่านนะครับ
รถหนึ่งสอง จากนี้นะครับก็คงจะเป็นพิธีมอบรางวัลนะครับ ที่